สมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เริ่มก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2496 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงปลูกต้นนนทรีจำนวน 9 ต้น ณ บริเวณหน้าหอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และทรงดนตรีตามคำกราบบังคมทูลเชิญเสด็จของนายกสมาคม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ปีพุทธศักราช 2511 มหาวิทยาลัยได้อนุญาตให้ใช้อาคารไม้ชั้นเดียว ซึ่งเดิมเป็นร้านอาหารใกล้ประตู 2 ภายในมหาวิทยาลัย เป็นที่ทำการชั่วคราวของสมาคม ปีพุทธศักราช 2517 ศาสตราจารย์เกียรติคุณอินทรีย์จันทรสถิต ได้กรุณาวางศิลาฤกษ์เพื่อก่อสร้างอาคารสมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และยังมอบเงินจำนวน 100,000 บาท เพื่อสมทบทุนการก่อสร้าง แต่ยังไม่ได้มีการดำเนินการก่อสร้าง ปีพุทธศักราช 2526 ร้อยตรีประภาส ลิมประพันธ์ นายกสมาคมในขณะนั้น ได้เริ่มมีการประมูลการก่อสร้าง อีกทั้งยังจัดโครงการรณรงค์เพื่อหาทุนก่อสร้างอาคารที่ทำการสมาคมอย่างต่อเนื่อง ในวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2531 นับเป็นความภาคภูมิใจของสมาคม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี มีพระกรุณาธิคุณ ทรงรับเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอาคาร สมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นับเป็นพระกรุณาธิคุณแก่มวลนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง
วิสัยทัศน์ของสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เราจะเป็นองค์กรที่มีเครือข่ายนิสิตเก่าที่เข้มแข็ง มีเอกภาพและศักยภาพ เพื่อให้การช่วยเหลือสนับสนุนและส่งเสริมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นิสิตเก่า นิสิตปัจจุบัน และสังคมเพื่อให้มีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาชาติ
สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นศูนย์รวมจิตใจในการสื่อสารกิจกรรมสัมพันธ์สำหรับนิสิตเก่า นิสิตปัจจุบัน และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ส่งเสริมงานวิชาการ สนับสนุนการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัย โดยให้ทุนการศึกษาแก่นิสิตปัจจุบัน อีกทั้งยังจัดตั้งกองทุนนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อช่วยเหลือนิสิตเก่าที่ประสบปัญหาทุพพลภาพ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งในด้านการบริการสังคม งานวิชาการ การเสวนาทางวิชาการ การประชุมของสมาคม กีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ งานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ของสมาชิกและนิสิตเก่า งานนนทรีสโมสร ซึ่งจัดเป็นประจำทุกวันศุกร์สัปดาห์แรกของทุกเดือน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมจัดให้มีชมรมต่างๆ อีกหลายชมรม อาทิเช่น ชมรมลีลาศ ชมรมบันเทิงและการท่องเที่ยว ชมรมไลน์แดนซ์ ชมรมนนทรีออเคสตราวิน ซึ่งแต่ละชมรมล้วนมีกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจให้สมาชิกและนิสิตเก่าได้เข้าร่วมทำกิจกรรมอย่างมากมาย
ในการดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปีพ.ศ. 2556 ถึง 2558 ซึ่งเป็นการดำรงตำแหน่งในสมัยแรก คณะกรรมการบริหารสมาคมที่ผ่านมาได้ดำเนินการในเรื่องสำคัญ เช่น 1. ในวาระที่สมาคมครบรอบ 60 ปี เราได้ดำเนินการบูรณะซ่อมแซมอาคารสำนักงานของสมาคม ซึ่งได้ก่อสร้างตั้งแต่ 25 ปีที่แล้ว แล้วมีความทรุดโทรมจำเป็นต้องบูรณะ อาคารก็มีความสง่าสวยงามดังที่เห็นในปัจจุบัน และที่สำคัญอีกอันหนึ่งในวาระสมัยแรกก็มีการดำเนินการต่อเนื่องจากอดีตนายกสมาคมก็เรื่องของกองทุนนิสิตเก่า ซึ่งเราได้ระดมทุนจากสมาชิกนิสิตเก่าทั่วประเทศให้การสนับสนุนกว่า 20 ล้าน เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนและให้การสงเคราะห์แก่นิสิตเก่าที่มีปัญหาหรือทุพพลภาพ ในวาระแรกก็ได้ดำเนินการลุล่วงไปด้วยดี ในวาระดำรงตำแหน่งนายกสมาคมในสมัยที่2ประจวบกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรามีวาระครบรอบ 72 ปี ก็คือวันเกษตรศาสตร์ 2 กุมภาซึ่งถือเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัย และสืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านมีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างล้นเหลือ ทางสมาคมคิดว่าวันเกษตรศาสตร์ น่าจะเป็นวันที่เราอยากจะสืบสานปณิธานงานของพ่อ ซึ่งถือว่าท่านเป็นพ่อหลวงของพวกเราปวงชนชาวไทย วันนั้นเราก็จะมีการระดมนิสิตเก่าจากทั่วประเทศ ซึ่งณวันนี้มีกว่า 220,000 คน ออกมาแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน และก็ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ โดยทั่วไปต่อสังคมต่อประชาชนชาวไทย ในฐานะที่เราเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นศาสตร์แห่งแผ่นดิน มีความกินดีอยู่ดี
จากความตั้งใจและความปรารถนาเมื่อเริ่มแรกการก่อตั้งสมาคม มาจนถึงวันนี้ นับได้ว่าบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์แล้ว ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่น จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง สะท้อนผ่านการทำงานที่ทุ่มเทเสียสละของนายกสมาคม และคณะกรรมการบริหารสมาคมทุกสมัย ความสำเร็จและสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากอดีตจนถึงปัจจุบัน จะเป็นแนวทางให้สมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงในอนาคต ต้นนนทรีดอกสีเหลืองพวงระยะ ฝักไม่ยอมทิ้งต้น เปรียบดังเรา ชาวเกษตรศาสตร์ ที่มีใจผูกพันกับมหาวิทยาลัยตลอดมา และสามารถที่จะทำงานประกอบอาชีพได้ทุกหนแห่ง ทั้งในไร่ ป่าเขา ทั่วทั้งประเทศไทย